โอเคนะผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนตั้งค่าจอยในคีย์บอร์ดที่เล่น Assetto ให้ smooth เนาะเหมือนที่หลายๆคนคอมเมนต์มาเนาะเดี๋ยวเราก็มาสอนกันเนาะสิ่งที่เราเตรียมคือมี สอง อย่างนะครับผม คือ หนึ่ง แอป เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ซี อี นะครับผม สอง เป็นไฟล์ A A เจ็ด เอ่อ Axis นะครับผม นี่ สองตัวนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวเราแปะผมทิ้งโหลดไว้นะ ทิ้งลิงก์โหลดไว้นะ อันดับแรกเราเข้ามาที่แอป สามหกศูนย์ กันนะครับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้าคนเข้ามาแบบคนตอนแรกเนาะ ก็จะเอ่อเข้ามาโบโบเลยประมาณนี้เนาะ เราก็กดเอ่อ enable นี่ตรงนี้เพื่อแบบเอาใช้การทำงานของจอยเนาะ ส่วนผมแบบใช้ controller หนึ่งไปแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็คือเป็นการแปลงจอยเนาะเข้ามาในคีย์บอร์ด เพราะว่าตัว mod อันเนี้ยมันต้องใช้จอยเล่น มันใช้คีย์บอร์ดแบบพื้นๆตั้งแต่แรกเล่นไม่ได้ ต้องใช้จอยเท่านั้น เราก็ใช้แอปแปลงจอยเสียบในคีย์บอร์ดแทน นี่ สมมติอันนี้ผมกด W เนาะ นี่ นี่เห็นปะนี่นี่ อันนี้ S นี่เป็นเบรก เห็นไหมท่านผู้ชม ก็ลองไปตั้งกันได้นะครับ นี่ ส่วนวิธีตั้งก็แบบ เออเดี๋ยวผมลองตั้งแบบ Space Bar ให้ดู เป็น back แล้วกัน นี่ ปึ๊บ นี่กด Record ปึ๊บ นี่เป็น Space Bar นะ ปั๊บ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  นี่ โอเคนะผม
ว้าว
ก็ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้เราเปิดตัวนี้ขึ้นมานะผม ก็เดี๋ยวเราโยก เอ่อ มีสองวิธีนะครับผม วิธีแรกก็คือ กดเข้าไปที่ Steam แล้วก็เข้าไปที่คลังนะครับผม และก็หาเข้ามา Assetto Corsa นะครับ แล้วคุณสมบัติ ไฟล์ที่ติดตั้งแล้วเปิดหาครับ นี่มาที่ Content Manager นะครับ แล้วก็เปิดหน้านี้ไว้นะครับผม แล้วเราก็ลาก extension ใส่ลงมาตรงนี้นะครับผม นี่ เราก็ยัดไฟล์เข้าไปแล้วนะครับผม ก็ไฟล์ก็จะมาเข้ามาในนี้ครับผม ส่วนวิธีที่สองก็จะเป็นการเปิดอย่างนี้เนาะ ถ้าแบบโหลดตั้งแต่แรกไม่เข้า Steam เนาะ นี่เราปิด Steam กัน โอเค เราเปิดนี้ขึ้นมา เราก็ลากมาแปะไว้ตรงนี้ปุ๊บ นี่มันก็จะโหลดตรงนี้นะครับ เราก็กดเอ่อ install เข้าไปนะครับผม แล้วกด clear แล้วเข้ามาที่ setting นะครับ แล้วก็ custom shader pack นะครับ ใน สาม อันนี้ก็เข้า custom shader pack แล้วก็เราก็เลื่อนหา เกม pad เอฟ เอ็กซ์ นะครับ นี่ ส่วนถ้าเป็นเกมเดิมๆนะ ยังจะไม่เปิด Active เนาะ เราก็มากดที่ Active ตรงนี้ นี่ แล้วเราก็เลือก A เจ็ด Axis วี หนึ่ง นะครับผม นี่ ส่วน เดี๋ยวเราไปลอง drift ให้ท่านผู้ชมดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมหานี่แบบนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมหารถ drift แป๊บนะครับ สักครู่ อืม นี่เด็ดเด็ดไหมอ่ะ ผมหาสักครู่นะครับ สามแบบ นี่แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปกด practice ขับกันเลยดีกว่า โอเคครับ เรามาแล้วนะครับ เข้าเกมมาแล้ว เราก็จะมา เอ่อ ผมหายางที่มัน ลื่นๆก่อน Drift Try นะครับ นี่ โอเค เราปิด Traction Control นะ มันก็จะประมาณแบบ เนี่ย มันจะค่อยๆหมุนเนาะ มันไม่หมุนแบบ ถ้าแบบเดิมๆมันจะแบบกึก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 อย่างงี้เนาะ อันนี้มันก็จะค่อยๆหมุน เดี๋ยวเราไป นี่นี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ตรงนี้แป๊บนะครับ เอ่อ สักครู่ครับ โอเคครับ เรากลับมาแล้วครับ เห็นไหมท่านผู้ชม มันก็จะ drift ได้เนาะ drift ได้ด้วย แล้วพวงมาลัยก็จะ smooth smooth ด้วยเห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ เห็นปะเราก็ค่อย drift ได้ นี่นี่นี่เป็นไง ก็ผมหวังว่าขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบเล่น Assetto Corsa เนาะ เดี๋ยวผมมาให้ดูลายนี่ดิเป็นไงว่าแบบสวยขนาดไหน นี่เป็นไงท่านผู้ชม เป็นไงสวยขึ้นเยอะเลยวะจากที่เดิมมันมันเลี้ยวกึกกึกโอ้โห อย่างเฟี้ยวท่านผู้ชมนี่เป็นไง ก็ลองไปหาตั้งกันได้นะ เบรกมือตรงไหนอะไรยังไงอะไร ก็ สำหรับคลิปก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย